ลงไลฟ์กี่โมงคะบอ
อยากให้ลงกี่โมงอ่ะ
ตี 3 ถึง 4ยาวๆค่ะ
ฝันไปเถอะ <laughs> ฝันไปเถอะ <laughs> เอาไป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 เดี๋ยวถามใหม่เดี๋ยวถามใหม่
มายามก555
เดี๋ยวถามใหม่เดี๋ยวถามใหม่ เดี๋ยวถามใหม่อยากให้ลงกี่โมงครับ
ตี 3พอดี
ฝันไปเถอะ <laughs> เอาใหม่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  <laughs> อะไรของมันก็ได้คุณผู้ชมบอก <laughs> เอาใหม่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  คุณผู้ชมอยากให้ผมลงตีเท่าไหร่ครับ
ตี 5ครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่ลดลงมาให้เลยเหรอ
7 โมง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้างาน ไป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 ผู้โดยสาร ก่อนนะ จ๊ะโอ้โห ใหม่เป๊ะเลย สวย นิดเดียวนิดเดียวเพื่อนเพื่อนนิดขยับอีกขยับอีกนิดหน่อย สวยสวยให้มันได้อย่างนี้ดิ โอ้ โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้ดิ
แต่บอก
155
โอ้โห
สวยงามพระรามเก้าเลย
สวยงามจริงช็อตเมื่อกี้
สวยเลย5 5 5 5 5 555
อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ
อย่าไปเล่าให้ฟังนะ
แต่พูดดีนะ555
รีบรีบ น่าจะไม่หลุด <laughs> ไม่หลุดอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่บอกใคร เนี่ยมึง <laughs> เข้าอะไรมาตอนนี้วะ มึงจะเข้าอะไรตอนนี้เพื่อน มึงจะเข้าอะไรตอนนี้โอ้มา เข้ามากันทำไมตอนนี้ โอ้โห โอ้โหแม่เอ้ยไปแล้วคุณผู้ชม มันเหลืออะไรไว้ให้บ้างวะ แม่งเก็บกระสุนไปหมดเลยแล้วแม่งยิงด้วยนะ เดี๋ยวเราก็เหลือกระสุนไว้ให้เรา มาดิอยากรู้อ่ะอยากรู้ฤทธิ์ของ ในข่าวไหมล่ะ อยากรู้ไหมล่ะอยากรู้ไหมล่ะมาดิ มาดิ
โง่
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันฉลาดคุณผู้ชม ไม่โง่หรอก <laughs> เฮ้ยมึงอย่าพาไปใกล้ดิ เฮ้ยอย่าพาไปใกล้ไป พาไปไกล แม่งเอ้ย โอ้ย เจ็บจี๊ดเลยคุณผู้ชมมึงเอาไปเลยก็ไม่เอาเลยอะ <laughs> พลาดแล้วเมื่อกี้พลาดแล้ว มีรถไหม มีรถในตัวเมืองนะ ไปเราไปเอารถกันใหม่ ไม่เป็นไรนะเราเริ่มต้นใหม่กันได้นะตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นะ จำเอาไว้คุณผู้ชมอย่าไปหัวเราะอย่าไปซีเรียสกับของแค่นั้นนะ ไป
เกมนี้มากบอก
โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ไปแล้ว เฮ้ยโอ้ย ใครวะ3 2 1เย้ยเว้ยกลัวแล้ว ผมว่าแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้ผม ไม่อยากยืนแบบโง่นะเมื่อกี้ อยากยิงนักใช่ไหม อยากยิงผมนักใช่ไหมยูซี่ลูกพ่ออยู่ไหน แม่งเอ้ยแล้วแม่ง <laughs> เฮ้ยเราขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> ไอ้สารภาพบาปก่อนกู
ตีหน่อยตีหน่อย กลัวแล้วกลัวแล้ว
ตีวะ แม่งเอ้ยไม่รับตีผมด้วยนะคุณผู้ชม
ตี 3ค่อยลงนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
สวยพี่
ขอโทษ <laughs> friendly friendly
เอาหน่อยหน่อย
เอาหน่อยอะไรอันนี้ไอ้นี่ข้างหลังอยู่
สวย
สวยงาม วันนี้พี่เด็กตึงจ้า
ตึงอะไรอ่ะคุณผู้ชมแป๊บนึง โอ้โหจะเก็บใส่เข้าออกเข้าออกทำไมเนี่ย ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ยโอ้ยกระสุนหมด โอ้ย เย้ยโอ้ เลยพี่ อุ้ย ย้ำเลยคุณผู้ชมโอ้โห
5,555 เสีย
แม่งเอ้ย
คนมากี่โมงครับพี่
พรุ่งนี้มาประมาณตีหนึ่งนี่แหละไม่ก็เที่ยงคืน
เปิดปุ่ม donate ต่อเวลาหน่อยครับ เปิดปุ่ม
อ่ะ
donate ต่อเวลาหน่อยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าเหรอ โอ้ผมไม่เอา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 
ผมอยู่กับพี่ได้ยันเช้า
สวยแล้วสวยแล้ว โหดันไปเปิด donate แล้วด้วยดิ
สิพี่ชาย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาเวก้ามาละเอาถ้าเกิดว่าอยากให้ต่อชั่วโมงนึงไอ้ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง เอากี่บาทดีวะ นะผมขอฟาร์มก่อน คิดก่อนครึ่งชั่วโมงเท่าไหร่ดี
50
3 ชั่วโมง
อ่ะ
50
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม
5 บาท
โดน donate มา50 บาทนะผมต่อเวลาให้อ่ะครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงละ50นะเอา
โหนิดเดียว
อย่าแกล้งผมเลย โอ้ยนิดเดียวอะไร ไงวะโอ้ย
5 บาทแทน
สุดแล้วสุดแล้วเนี่ย สุดแล้วคุณผู้ชมโอ้โหมันมีคนเข้ามาเนี่ย ส่วนมากเขาต่อเวลาเท่าไหร่อ่ะ
ครึ่งชั่วโมงก็50 สตางค์สิ555
โอเคตามนั้นครับดิวครับคุณผู้ชมมา เขาอยู่ไหนกันนี่ผมไม่กล้าลงไปฟาร์มเลยนะตอนนี้ อยากจะฟาร์มอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวบอกว่า SVD นะ
ปกติพี่ลงกี่โมงครับ
ตามจริงลงแล้วนะตอนนี้ลงแล้ว
วันนี้
โอ้ยเป็นการทวงด้วยนะ พี่ผม ไม่เออสวยแล้ว
สรยุทธโดเนทมา100
ต่อครับ
บาท 1 ชั่วโมงจบจบ
โอ้ยคุณสรยุทธ์เอ้ย โอ้ย เหงียนขึ้นไปดูในกาย โอเคตี 3 10 นาทีนะอ่ะ โอ้ โอ้ยแล้ว
ตี 3ครับ
โอเคเอาตี 3มาตี 3มา
งานนี้มียาวครับพี่
โอ้โห
โดนให้ขึ้นข้อความทำไงครับพี่
คนรอ
เดี๋ยวผมขับไปดูก่อนนะ โอ้ย ไปด้วยไปด้วย โอ้ย เอ้ยแล้ว ดีนะที่ผมไม่ลงไปยิงเขาเมื่อกี้อ่ะมันมีเพื่อนเขาอยู่ด้วยนะ
หิงหิง
โอ้โหเป็นแก๊งเลยอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยนายโอ๊ตแจวโดเนทให้เหรอ เฮ้ย
มาร์คโดเนทมา 100 บาท
ไอ้เอ้ ย
โชว์ตึงๆหน่อยครับพี่
อันนี้100 บาทนี่คือ
สี่
ไม่ โอ้ยปิดท้ายนี่คือตี 4เหรอ โอ้ โอ้ยตายแล้ว โอ้โห เลย แต่เดี๋ยวนะเขาอยู่ไหนอะ
อีก100 ตี 5
พอก่อน ผมไหว้เลย แป๊บนึงนะ
งั้นนอนสัก7 โมงน่าจะดี
พอก่อน กูปิดตัวเด็ดเลยเดี๋ยว ให้มันจบที่ตี 4พอ ไป ตายแน่ไอเดส
แอดซา NTI.
ให้มันจบที่ตี 4ก็พอแล้ว
สรยุทธ์เราทรมานเขาหรือเปล่าครับที่ 555
เฮ้ย รถอยู่ไหน ไม่คุ้มเลยคุณผู้ชม
โยอีก100ลง7 โมงเอาไหม
ไม่เอา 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 ค่อยดูพรุ่งนี้ก็ได้ คุณเก็บตังค์ไว้ดูพรุ่งนี้ดีกว่านะ เอ้ย ได้อะไรวะ โอ้โหคุณผู้ชมยิงมาเกือบตายได้1,500คุณผู้ชม มีคนมามีคนมา กระสุนกระสุน โอ้ยกระสุน
มักกระสุน 555
โอ้ กระสุนพระเจ้า
หามาช้า
โทษครับ วันหลังผมไม่ทำผิดแล้วครับ
ให้มีครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งที่สามนี่ไม่ควรนะคะ
เอาควาย เรียบร้อยโดนเลย โอ้โหขอโทษเพื่อน ผมต้องรีบไปจากมึงนะ ไปเลยเว้ยรอบไปว่า เป็นไงล่ะ เฮ้ยแม่งขอโทษขอโทษเพื่อน เพื่อนอย่าทำอะไรเราเลย ไป โอ้โหแม่งเอ้ยเกือบแล้วกูไปแล้ว เออกูไม่เอาแล้ว เออ ต้องหานี่ ขอโทษขอโทษ โอ้โหไม่รอดแนะ